สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะนี่เลยนะคะ ใบชะพูนะคะเพื่อนๆ ใบชะพูนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เราก็เอามาปลูกแค่นิดเดียวเองนะคะ แค่ต้นสองต้นนะคะ ตอนนี้ก็แพร่พันธุ์นะคะ แพร่ไปเยอะเลยนะคะ เป็นแถวเลยนะคะ เราปลูกแค่ต้นสองต้นเองนะคะนี่นะคะ ยาวไปถึงนู้นเลยนะคะ นู่นนะคะรั้วบ้านนะคะ พอฝนตกเนี่ยได้น้ำฝนก็ใบก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบชะพูนี้ค่ะก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะคะสำหรับใบชะพูนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่า มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ นี่นะคะ ยาวไปนู้นเลยนู้นเลยนะคะ มันแพร่ไปเองนะคะ เราโดยที่เราไม่ได้ขยายเลย เรามาปลูกแค่ต้นสองต้นเองนะคะ ขยายไปเองเลยนะคะ เนี่ย เต็มไปเลยนะคะ เนี่ย คนก็ แกงหอยเขาก็จะเอามาใส่นะคะ ใบชะพูนะคะ คนที่ชอบนะคะ กินมันนะคะ มีสรรพคุณทางยานะคะมันสำหรับใบชะพูนะคะ สรรพคุณทางยานะคะ ก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ ในปริมาณที่มากมายเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ ช่วยบำรุงสายตาช่วย ในการมองเห็นนะคะ ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนนะคะ แก้โรคตาฟางได้ด้วยนะคะ ช่วยยับยั้ง แล้วก็ชะลอการขยาย ของ เซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็จะช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะบำรุงกระดูก ช่วยการเกิดของโรคกระดูกพรุนนะคะได้ด้วยนะคะ ก็ดูในสรรพคุณ ในตำราในหนังสือนะคะ ช่วยแล้วก็จะช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีเส้นใยในปริมาณที่มากนะคะ ก็อันนี้ก็คือ สรรพคุณนะคะสรรพคุณของใบชะพูนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์แล้วก็เอามาปลูกเนาะ แต่ก็บางคนก็จะไม่ชอบนะคะ จะไม่ชอบมันคิวๆนะคะ แต่เราก็ชอบเป็นบางครั้งเราก็เอามาปรุงอาหารนะคะ เวลาแกงหอยหรือว่าเราจะลวกจิ้มพริกก็ได้นะคะ ใบอ่อนๆนะคะ นี่นะคะเยอะแยะเลยก็เลยเอามาถ่ายให้ดูนะคะว่าใบชะพลูมีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ สวัสดีค่ะ